ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ เป็นการออกร้านนะครับ
เอาถ้วยมาแล้ว
ทานส้มตำแบบไม่อั้น ใช่ไหม อ่าโอ้โห อันนี้อากุยนะครับอากุยกับหลานสาวนะครับเป็นจิตอาสารุ่นแรกของอำเภอพุทธมณฑลที่ได้รับรางวัลจิตอาสาดีเด่นด้วย นะครับพี่เสวนาถอ่ะลุงอ๊อดอยู่ตรงไหน
ลุง
อ่าอันนี้กำนันเป็นช่างภาพให้นะครับ
ยังไง
ครับโอ้โหพี่น้องจิตอาสาแล้วนะครับนำของมาช่วยงานกันอย่างหลามไหล ขนาดบอกว่า ไม่รับโอ้โหมาอีกแล้วนี่อะไรครับนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร ผัดหมี่เชิญด้านใน ผัดหมี่ป้าพวงโอ้โหป้าเชิญแล้วมาถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป นี่ฉากนี่ฉากก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็ตกแต่งไปก่อนนะครับกำลัง ผู้คนกำลังทยอยมาทั้ง นะครับ
ไม่ได้หยุดเลย
ตั้งแต่กำนันมากินไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้หยุดเลย
กินไม่ได้หยุดเลยนะครับกำนันบอกนะครับและอันนี้ครับคุณหมอฝันใจประชาชนนะครับนี่ใกล้ปลดเกษียณแล้วจะไปเป็นประธานชมรมทองอุไรนะพวกเรา
พูดย้ำอีกแล้ว
<laughs> คนเก่งฮะต้องเชียร์คนคนเก่งต้องเชียร์ ฮะ
เนี่ยเนี่ยมือหนึ่งตำส้มตำโคกแรกให้กำนันวสุ
จริงเหรอ
ฉลองเลยค่ะ
ฉลองเลย
จำสูตรไม่ได้ค่ะ
ฮะ อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
อร่อยก็โอเคเลยเอาเน่ผัดเผ็ดสตอเนี่ยมีเป็นหม้อเลยนะ อันนี้ทีม ทีมส้มตำนะครับทีมส้มตำ โอ้โหกินแบบไม่อั้นกันเลยทีเดียว อ่าขนมจีบอร่อยมากอีกเลยนะครับโอ้ยแล้วยำอีกครับยำยำ อ๋อใครเอาปูปลาร้าสั่งส้มตำโอ้แล้วนั่นผัดหมี่
รับไหมคะปู
ผัดผัดหมี่โอ้ย แล้วตรงนี้มันโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้มีอะไร
ครับ กินไม่อั้นเชื่อไหมท่านผู้ชม
กินไม่ได้เลยครับ
เกี่ยวกินไม่ได้ไม่ได้หยุดอ่าไม่ได้หยุดท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะเนี่ย พลังของจิตอาสาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับที่เราร่วมกันเนี่ยเดี๋ยวเขานำมาทั้งนั้นเนี่ยลุงอ้อไม่ได้ไปไปไปหาไปซื้อมาที่ไหนเนี่ยไม่รู้ใครเอามาบ้างก็ไม่รู้โอ้เขามาออกร้านเอามากินกัน นี่เป็นประเพณีของการแบ่งปันนะเพราะว่าเราเป็นจิตอาสาเนี่ย มีแต่ให้ทำความดีด้วยหัวใจทุกคนเนี่ยไม่รู้คนนั้นเอาหมูปิ้งมาคนนี้เอาผัดหมี่มาคนนั้นเอาผลไม้มา เออขนมปังยังมีอีกไอ้สลัดสลัดก็เอามา ส้มตรงส้มตำ ผัดเผ็ดสตอต้ม ต้มยำข่าไก่หัวปลีอันนี้นะครับ นี่ยำครับ เออแล้วข้าวอ่ะ ข้าวอยู่ไหนครับเนี่ย อัธยาศัยนะครับวันนี้ก็เหมือนเป็นพี่ๆน้องๆจิตอาสามาร่วมกันนะครับท่านกำนันบอกว่า อาหารวันนี้กินไม่ได้เลยฮะ กินหยุดไม่ได้เลยครับ โอ้โห วันนี้เอาเป็นอนาการนะพัดลมเย็นๆจากบริษัทคุณหนึ่งกระเด้นนะครับก็ส่งมากันแล้วห้าสิบตัว นะครับ แล้ววันนี้ผัดหมี่ก็ของป้าพวงนะครับก็กับลูกสาวนะครับไม่รู้อ้าวแล้วปลาจาระเม็ดเนี่ยโอ้โหเยอะหมดเลยนะครับ วันนี้ก็คุณเตือนใจคุณ คุณหน่อยสวัสดีครับคุณโอ๊ตมาแล้วคุณเห็น
พี่ใหญ่
อ้าวคุณใหญ่ไม่ใช่คุณโอ๊ต อ่า อ๋อ อ่าโอเคโอเค จ้ะ ผัดหมี่นี่เพราะว่าแล้วก็จะมียำอีกด้วยนะฮะ อ่า สำหรับอ่าส้มตำนี่นะฮะคุณหนึ่งส้มตำมาจากไหนครับเนี่ย
อ้าวไม่ไม่ใช่ของเนิงของคุณพลอย
เนี่ย อ๋อคุณหนึ่งส้มตำ
คุณหนึ่งผลไม้ค่ะ คุณหนึ่งผลไม้ค่ะ
อ่าผลไม้อะไรครับ
มีฝรั่งมีลองกองอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ย
โอ้โห สลัดอร่อยมากนะครับสลัดนี้นะครับเป็นอภินันทนาการจากคุณหน่อย
จิตอาสาค่ะ
จรงจิต อ่าแล้วก็
อาสา
ฮะ
รวมกันค่ะจิตอาสา
จิตอาสารวมกัน
ใช่ค่ะ
จิตอาสาริมคลอง อ่าจิตอาสาโซนของริมคลองรวมกันนะครับอันนี้คุณ
เตือนค่ะ
เตือนใจ ได้ข่าวว่าร้องเพลงเพราะมากเนี่ยฮะ วันนี้ ขอหนึ่งเพลงแรกก่อนเพลงแรกเลยคุณเตือนใจ โอเคโอ้โหเอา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  พบกับ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณเล็กแล้วไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ค่ะ
โอเคเรามาฟังกันนะครับ โอ้ยเพราะมากเลยอะ
โอ้ยยังไม่ร้องเลย
เออโอเคโอเค เรานั่งจะนั่งฟัง
มีรางวัลไหมเนี่ยจะร้องพอเนี่ย
ไม่ถ้าใครละพ้องเพราะจะมีรางวัล
ขอทีหนึ่งทีรางวัลนะ
รางวัลเป็นไข่ถ้าไข่ต้มเหลือ ดีอาเชิญนะครับพ่อสมศักดิ์นะครับ
จังหวะตะลุงเลย
ท่านประธาน คุณคร
หน้าฉันนานๆเจอแป้งเหมือไม่เคยแห้งไก่แป้งไก่มี
ู แล้วก็ชาวสามพราน นะครับจิตอาสาจังหวัดนครปฐมนะครับ
ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆใจออกทีวี เสียงฉันเหมือนปี๊บตอกบอกคนบางกอกที่ก็ยอว่าฉันเสียงดี
ประพวง โอ้ อะ
อย่ามา เลยพี่ ที่ก็เลิกเอ้ยคืนมาคุยโม
ก็ทยอย
ถ้าโดนอีโต
ทยอยกันมาครับ
ของดี
ค่ะขอสมัครทางเครื่องค่ะ
อ่า อ่าที่อยู่มุมมุมต่างๆนะฮะเขาขอหางเครื่องมาเลยเลยนะครับ มาชมผลงานร้องเพลงของคุณเตือนใจ นะครับโอ้โห อ่ะ
เออเอาหน้าหน้า
เออมามามาเอ้า
มามาแล้วค่ะเครื่องน่ารักน่ารักของเรา
โอ้โห ครับ
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวแต่ชออยู่นครชัยศรี
สาว อ่าอ่า
ฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องม้าเรื่องหวยเรื่องแท้ก็ไม่มีกำนันปราบหมด
อ่า
ฉันตื่นแต่ตอนไก่โหแบกกระปุงลูกโตเก็บส้มโอทองดี
อ่า อ่า
มา สิพี่
อำเภอเรานี่นะ
เที่ยวบ้านฉันสิพี่
มีกำนันวสุ
มาเดินเที่ยวโชว์ที่เลี้ยงส้มโอ
รับรองว่าสิ่งเสพติดหมด
ทองดี
กำนัน
สาวๆอิ่มแล้วเชิญ
กำนันปราบหมด
ลุกขึ้นได้เลยค่ะสาว
นะครับ
มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารก็ข้าวสาวนครชัยศรี
อ่า เออ
ข้าวปลาพอหากินของผักยาลินทองเงินทองไม่ค่อยมี ทำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนะสิพี่
อ้าวพวกเรา มากันหน่อย ตามสบายครับของอาหารการกินเพียบพร้อม เออ อ้าวออกมาเลย วันนี้เป็นวันของจิตอาสา ดูในจิตอาสาเขาเอาอะไรกันมาล่าสุดช่างแป้งเขาเอาผลไม้มาอีก แล้วจะทานหมดกันเลยนี่นะ นี่เจ้าของร้านไพพันธ์นะครับตรงข้ามพุทธาสามเวทโอ้เสียงดีใครอยากจะไปฟัง ตัวจริงๆ
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกะละมังและสามชาดังๆให้กบหูข้างบ้าน
ก็ไปกันได้ที่ร้านเลยนะ เออ เออ
คืนนี้เขามีงานแต่งกันเจ้าสาวคนนั้นก็เพื่อนฉันใช่ใครเอ้ยช่างมันเถิดอะไรจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่ใช่บ้านเรา เสียงแห่แตรวงละแทงมองกองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้
หนึ่งปี
เจ้าบ่าวก็ถือขันหมากมา
จิตอาสาเราก็จะมาพบกันครั้งหนึ่ง
เสียงใครทักว่าผัวเก่าใคร
เออ
เฮ้ยช่าง มันเถิดอะไร
อะไร
จะเกิดก็ปล่อยมันไป
จะเกิด
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่ไม่มาบ้าน เรา ไม่ต้องมีดนตรีละใช้ตีกะละมังละร้องเพลงดังๆให้หนวกคู่บ้านไกล
คุณมณภานะครับมาจากโพงโยง คุณ เล็กนะครับวัดสารวัน
เขาร้องสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้านะไอ้คนหลายใจ
นะครับและคุณพ่อนี่ทีมงานของป้าพวง นะครับ โอ้โห
เอ้ยช่าง
โอ้โห
มันเถิดอะไรจะเกิดแล้วก็ปล่อยมันไป
อ่ะ อ่ะ
ฉันไม่ได้อิจฉาใคร แค่แปลกใจที่น้องลอยออกตา
ก็ทยอยกันมาตามนะครับรถลาก็จอดรถได้รอบอ้าวมาอีกแล้วข้างหลังครับ ใครได้เข้ามาเข้ามาแล้วเข้ามาด้านในเลยนะครับ
อย่าคิดไปเชื่อใคร
เออ
ฉันนี่ละห่วงใย รักแท้และแน่จริงโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ
ดรแหวนทองนะครับ
คำนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน เดียว คนเดียวขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับกำนันวสุปริยพานิชครับวันนี้เอา
ขนมเค้กค่ะ ของผู้ใหญ่กับสายยัน
อ๋อ ของคุณใหญ่กับสายยันนะครับจากมหาสวัสดิ์ครับ
พี่พี่ไก่พี่ไก่มา
โอ้โห
สารยาค่ะสารยา
สารยาจ้าโอ้
ขอให้ลุงออสมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากครับเช่นกัน
รวยๆค่ะ
นะครับขอให้พรนั้นกลับไปสู่ท่านเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเท่าเลย
พี่ออส
อันนี้ของใครไง
ค่ะอันนี้ของ ของของหนูของพี่ไก่แล้วก็ของพี่ต่อยนะคะสามคนรวมกันนะคะ
ของหนู ของตุ๊ก ของพี่ต่อย ปลากระป๋องสามแม่ครัว
ขอให้พี่ออสสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับโอ้โห อบอุ่นน้ำตาจะไหลอ่ะ
ของพี่หนึ่งค่ะพี่ออส
ฮะฮะ
อันนี้ของคุณหนึ่ง
โอ้โหเค้กนม
อันนี้ของคุณหนึ่งค่ะ
เค้กนมสดเหรอครับ ใครอยากกินเค้กนมสดยกมือ นี่ยกเฉพาะมือเท้าไม่ต้องก็ได้ โอ้โหสวยงามมากครับโอ้โหแล้วไหนคุณครูคุณครูมายกของคุณครูบ้างดิ
อันนี้อันนี้ของหนู
อันนี้โรงเรียนธรรมศาลาโรงเรียนที่ส่งนักเรียนไป
ต้นสำโรง
บ้านต้นสำโรงเออเออประท้วง <laughs> ที่นักเรียน
แต่ว่าอยู่อยู่ตำบลธรรมศาล
เออ เออวัดต้นสำโรงที่ที่ส่งนักนักเรียนไปประกวด
แรงนะคะ
ครับผม
ความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ
ขอบคุณครับเช่นเดียวกันขอให้คุณครูสมหวังทุกประการที่ปรารถนาสุขภาพแข็งแรงอายุยืน
เวิร์นปี
เอินหมื่นปีอ่ะเสียงดรแหวนทองอยู่ตรงไหน
ขอบคุณเจ้าของเค้กทุก ทุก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 ชิ้นนะครับ
โอ้ แล้ว แล้วพวกเราต้องช่วยกันกินเนี่ยมันเค้กเยอะขนาดนี้เนี่ย
อ้าวจุด
เสร็จพวกเราฮะผลไม้ของก็
จุดเทียนหรือยังครับ
นะอ่ะจะ
เนื่องจากเจ้าของวันเกิดอายุมากนะครับ
จุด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 เลยไหม โอ้โหวันนี้ครับพี่น้องชาวจิตอาสาจังหวัดนครปฐมนะครับนำโดยท่านท่านกำนันวสุนะ ดี โอ้คนหนึ่งนะคนหนึ่ง เจ้าของบริษัทโรงงานเครื่องสำอางมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน โอ้
กำนัน
อ่ากำนันเข้ามาท่านผู้ใหญ่ท่านสสสจ
รวยเงินทองยศ
ครับ
ให้คนรัก
ากมี
เออเออ
ทำสิ่งใดก็รู้เรื่องราบ
มืดมืด
อายุยืนปลอดโรค
ปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy สี เออเออ
ได้หวังตั้งใจ
เออเออ
ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวัน
ทุกคืน
ให้ร่ำรวย
เงินทองยศศักดิ์เออ
ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจะรุ่งราบรื่น อายุยืน
ปลอดโรคปลอดภัยเอ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้เจ้าของวันเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องถ่ายให้
สุขความเจริญ
ให้น้องถ่ายให้
จำเริญ
เดี๋ยวเอานี่
เกินกว่าร้อย
อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำฉันต้องผิดหวัง อกฉันจะพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ
เออ
แต่ต้องเจอเจอกันอยู่ทุกวัน สักคนที่ยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายจะยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ จะหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉันยังลงไม่เชื่อใครฉันนี้ละห่วงใย และเธอนั้นแน่จริง โปรดทิ้งผมคิดจะเปลี่ยนใจ ทำนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
เอ้าเชิญเลยนะครับ
ต้องชอบผมคนเดียวนะครับ
ช่างแป้งป้าพวง ป้าพวงเรียนเชิญครับ
อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับไม่ ไม่ค่อยถนัดเพลงเร็วนะครับ ได้ประมาณนี้ก็เร็วแล้วนะครับ
เอออายุเป็นเพียงตัวเลขแล้วนะครับวันนี้ มีไม่มีรูปลุงอ๊อดก็มีเสียงลุงอ๊อดอะไรเออ สนุกกันเต็มที่ครับปีหนึ่งหนึ่งครั้งเลี้ยงฉลอง จิตอาสานะครับที่เราปฏิบัติภารกิจมา มาตลอดเวลาหนึ่งปีนะครับ
ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริง เชื่อฉันอย่าลงไม่เชื่อใครฉันนี่ละห่วงใยและใจ
ใจไฟปอง ใจใจจะจองจะได้มองไม่มีค่า
เต้นร่วมกันไป
ลามาลาลินสีเอ้ยโอจันลาเอ้ยโอจันลา
จัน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 นี่
จันลาจันลาจันนี่
คืนนี้โอเค นะ
ไป
มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนจะสวยขึ้นมา เธอนั้นนา
จะเรียกฉันว่าอะไร
น้องกิฟเชอรี่น้องวายไม่ตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องอันน้องวันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะพี่น้องแพรน้องปิ่นน้องเฟิร์นไม่อยากมาเอิญกลับมาพี่ เธอเนื้อจะมีแกนที่บิวตี้ยังฉัน ตัวตรงนี้ ลูกครึ่งแบบมาริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูทันไม่ถูกเป็นผมยังทำให้ได้กระเป๋าก็ฮอกก็ได้กางเกงก็ยีนรีวายจะเรียก
งานแต่งก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอน
โอ้
จึงแม่นดีใจที่แสนสะอ่อนมือนี้สีก่อนกะตางล่องทองก็สิไปหาคนปูอยู่ฟ้ากูฟ้ายเอามาปนให้ง่ายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยพี่แน่
ปีแน่อ่าได้เพลงนี้แล้ว
ปุยมีพี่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 แม่
เอามาเต้นมาเต้นเดี๋ยวโอ้โหเขาพูด ชาวบ้านคอยออด
ไว้พรุ่งนี้ต่อน
นี ตอนเพลงแหมชอบใจกันใหญ่ ลอยได้ไหมคนดี
พ่อเคย
พูดหลายที
คิดจะมีแม่บ้าน
พ่อตายไปแล้วตอนนี้
โบราณดีแท้
เออ
เลือกวัว
ดูหางแม่เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแน่เข้าที
บ้านเรื
เออ
อนสะอาดตา
พูดพูดจานี่พูดจาไพเราะสนอดีตำน้ำพริก เพราะขยันตำ
ทำที
จน
จนทุกอ่อนสะเทื
ตุ้ง โอ้โหมันยังไงวะเนี่ย
อน
ขอบคุณครับท่านสทประจวบนะครับแล้วก็ทีมเครื่องเสียงเครื่องเสียงดีมากๆเออเครื่อง
คำคมมิวสิกนะ
คำคมมิวสิก
เออนี่เครื่องเสียงดีๆแบบเนี้ย มันแบบว่าไม่ยอมหยุดเลยมันยอมมันมาก
อยากจะชิมเค้กอ่ะ
เอาเลยครับเอาเลยกินเค้กเลยนี่นี่ลากลากไปเลยเค้กอ่า โอ้ ละเนอ น้องหนึ่ง อ่าเอามั่งเดี๋ยวมั่ง เออเออเออลำมาแล้วลำ ตอนนี้ลำ อร่อยมากคุณครูนำมาฮะคุณครูนำมาเออลองกินดู
ลาลา หกนาฬิกา
เออ
รีบมารับเธอ เจอกันทุกที โสพีงามแท้ ไม่แพ้เทวี สีผ่องแผ้ว เธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย ภูมิใจ
ฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองฉันสิลาลายามเธอปล่อยยิ้มให้มา แสดงหนักหนา อยากคล่อมจังหวะ
รีบมา
เล่าเรียน
ใจยัง
วนเวียนถึงเรียนสับสน
อ่าแน่นอน
ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่อง
เธอนี่ไงเพื่อนเธอ
ลูกเธอแฟนฉัน
เออ
วันนี้วันนี้ลุงอ๊อดก็ ก็ควงฝรั่งไปทำบุญด้วยนะ ควงจอนนี่ไปทำบุญด้วย จอนนี่ที่รัก ฉันจะมาใจไปต่อ เราไทยใจดีกว่า อย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลามาลาลันเสียงเฮยโอจันลาเฮยโอจันลา จัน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 ดี จัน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 ดี คืนนี้โอเคเธอนะ
ครับ ใครที่มาแล้วก็เชิญเข้ามาด้านในเลยนะครับ อ่า คนที่ ขับร้องเพลงนี้นะครับคือคุณพลอยนิสานะครับประธานกองทุน ของสายห้านะครับของเรา
ใจลอยลอยนอนกอดหมอนเดียวได้ จงเอ็นดูใจ
กำนันเตรียมตัว กำนันวัสุพยาพนิชเตรียมตัวนะครับบทเพลงที่จะมอบให้กับทุกคน นะครับสิ่งเสพติดต้องหมดไปจากอำเภอพุทธมณฑล เรามีกำนันแหนบทองนะครับ แหมวันก่อนมี
วอนลมจากพระพาคู่รักของ
มีคนเสพยามานะครับแป๊บเดียวท่านจัดการเรียบร้อยดำเนินคดี เพราะฉะนั้นพื้นที่เราต้องไม่มียาเสพติดครับ ท่านนายอำเภอนะครับท่านอิทธิพลจากศรีมงคลท่านบอกชื่นใจ พุทธมณฑลปราศจากยาเสพติด อ้าวไปเต้นกันนะไปเต้นโอ้โหแน่นเลยครับเนี่ย แต่ระวังเหยียบกันนะครับระวังเหยียบกันเอาแผนกเสิร์ฟน้ำมาโอเคน่ารักมากมาย ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสส ดูดูแลท่านด้วยนะครับ เอาตบมือหน่อยแล้วโอ้โหสุดยอดครับ ผลงานต่อไปกำลังสนุกนะครับ
เต้นหมดเลยใช่ไหม
ปีหนึ่งก็จะมีการจัดกิจกรรมครั้งหนึ่งนะครับ งานเลี้ยงสังสรรค์จิตอาสาอำเภอพุทธมณฑลและใกล้เคียงก็มาร่วมกิจกรรมครับ
เสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อย่ามองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งและคอยกุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะ
โอ้
ฉันชอบอิสระเสรี อีกสองวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์
อ่าได้เพลงนี้แล้ว
ปุยปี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 
เอามาเต้นมาเต้นเดี๋ยวเขาสู้สาวร้องเพลงนี้ มาเลยเอาอาจารย์อุ๋ย เฮ้ยอาจารย์อุ๋ยมีมนต์ก็เชิญครับ เชิญอาจารย์โอ้ อ่ะเดี๋ยว อ่ะ ครับบรรยากาศใต้ต้นละมุดนะครับ ทานไปทานไปก็ ละมุดหล่นใส่ชามนะครับ โอ้โหไม่ยอม ไม่ยอมกันอันนี้คุณหน่อยนะครับคุณหน่อยจรุงจิตนะครับ เขายำมาวันนี้อร่อยมาก ทีมงานของเขานะ ทีมงานคุณหน่อยนะ
มือใหม่เหรอคะ <laughs> ฉลองครก แรกเลยนะคะ
ชอบมาลีดึกดื่นป่านนี้จะนอนไม่หลับอีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เธอชอบมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบ้ากันใหญ่เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครก็รอทั้งคืน
จะหลับจะนอนก็เอาได้คิดถึงเธอไม่สาง
เปิดไฟให้มันสว่างสลือสลือสโลสเล
อยู่กับ ยิ่งงงยิ่งรอยิ่งลายิ่งโอละเฮ
อย่าคิดไปเชื่อใคร
ฉันนี่ละห่วงใย รักแท้และแน่จริง
ดรแหวนทองนะครับ
โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ คำนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน เดียว คนเดียวขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยนะครับทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับกำนันวสุปริยพานิชครับ